เฮ้ย
ค่ะ
ว้าวเดี๋ยวนี้มีเสื้อแจ็คเก็ตขายด้วยเหรอเนี่ย
Of course แน่นอนค่ะ
โอ้โห
ไหนๆก็ทำกางเกงนะคะ มาหลายแบบแล้วกะไอ้แค่เสื้อแจ็คเก็ตทำไมจะทำไม่ได
โอ้สุดยอด้เลยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายทีเดียวเชียว
ใช่สีเยอะมากนะคะ
โอ้โห
เป็นไงชอบไหม
โอ้ชอบมากเลยแต่ว่าผมอยากเออเจอ
เฮ้ย
อยากไปด้วยถือว่าอยากขออนุญาตลองได้ไหมโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวลอง ลองใส่ดู
สุดยอดเลยอะ
อันนี้นะคะเป็นผ้าไมโครคีทนะบอกเลยว่า
อุ้ย
เวลาคนเนี่ยขับรถไปทำงานใช่ไหมตอนเช้าร้อนใส่ปุ๊บ
เฮ้ย
กันแดดไปปุ๊บอ่า
กันแดดไม่ อยากผ้าแล้วไม่หนาไม่บางเกินไปถือว่าพอดีนะ
ใช่มีฮูดด้วยเป็นไง
เฮ้ยสุดยอด
เออ หรือว่า ทำงานห้องแอร์ปุ๊บหนาว ไม่อยากไม่อยากพกพกผ้าห่มอย่างเงี้ยเราก็ใส่เสื้อตัวนี้ก็คือโอเค
อืม อุ้ย
นะคะ รอบอก free size สี่สิบแปด นิ้วรับรองว่าใส่ได้ทุกคนนี่
ว้าว เฮ้ยไงหล่อไหมหล่อไหม
หล่อไหมคะกดคอมเมนต์มานะคะ หล่อหรือไม่หล่อ <laughs> แล้วก็มีสกรีน
โอ้โห
Workwear นะคะ ก็แต่งแถบริ้วให้ด้วยแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ มี hood ให้ด้วยอันนี้นะคะ เลิศไหมสีนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก จะเป็นสีดำอย่างเงี้ยก็มีหรือว่าชมพูแจ๋นๆหรือจะเป็นสีม่วงนี่
เฮ้ย อุ้ย โอ้โหมีสีเยอะแยะมากมาย
สีกรมสีกะปินะคะ หรือว่านี่ นี่ก็มีแนะนำบอกเลยว่าทุกสีนี่คือ ดูดีเลือกไม่ถูก
แบบผมอยากได้ทุกคอลเลคชันผมเหมาทุกสีได้ไหมไปเรียนกันที่บ้านถือว่าสวย
เออ ใช
สุด่ยอดมากเลยราคาเท่าไหร่ดีกว่าราคาเท่าไหร่เข้าประเด็นหลักเลย
ราคานะคะตอนนี้นะคะ เปิดตัวอยู่
เปิดตัว
ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่เก้าเก้า
แต่แต่แต่ตอนนี้เปิดตัวขายครั้งแรกของร้าน
ยังไม่จบ
เอาไปเลยตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเออ
โอ้โห
บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ย หมดแล้วหมดเลย ไม่ผลิตเพิ่มแล้ว มีจำนวนจำกัด
อืม
เฮ้ยจำกัดเฮ้ย
จำกัด
ถูกแล้วถูกแล้ว
จำกัดเอ้ยอ๋อ
ถูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ
อยากได้ชุดทำงาน
ต้องใส่ Workwear นะคะ
ต้องใส่โอเวียนนะคะ